รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกับรายการ Sport Talk The Hero รายการกีฬาสำหรับเด็กและเยาวชนที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของอดีตนักกีฬาทีมชาติไทย ที่ประสบความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมากมาย สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติในฐานะฮีโร่นักกีฬา ซึ่งบุคคลเหล่านี้ล่ะครับที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชน ในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมา จนก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติ แล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่สร้างเอาไว้ สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากสุดยอดอดีตนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยนะครับซึ่งเป็นตำแหน่งมือเซตและก็คว้าเหรียญทองมาหนึ่งสมัยในการแข่งขันซีเกมนักกีฬาคนเก่งที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ในขณะนี้ก็คือเรืออากาศตรีชวนินทร์ พันเลิศชวลิตไปติดตามประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจของเขาได้ในช่วง Born to Be ครับ Born to Be สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด เจเล่บิวตี้เลมอนวิตามินซีสูง ริตานูตราโคโลจอยเติมความสามารถให้ใช้ชีวิตทุกการเคลื่อนไหว ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารบ้านของคนไทย มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม ตรีนิธิคาสศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเรืออากาศตรีชวนินทร์ พันเลิศชวลิตหรือว่าที่เคยรู้จักกันในชื่อจำรัสสาแหรกทอง
ใช่ครับ
นี่คือสุดยอดนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยมือเซตด้วย
ครับ
แชมป์ซีเกมหนึ่งสมัยแล้วก็ยังคว้าแชมป์มาอีกเยอะแยะมากมายเลยย้อนกลับไปนิดนึงนะผมขออนุญาตเรียกแซมแล้วกันนะฮะ
ได้ครับได้ครับ
แซมเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพโดยกำเนิดฮะ
ฮะ
โดยกรุงเทพโดยกำเนิดเลยฮะ
เกิดแถวไหน
เกิดประตูน้ำฮะ
มีพี่น้องกี่คนนะฮะ
สองคนฮะ
มีพี่หรือมีน้อง
มีน้องฮะ
น้องเล่นวอลเลย์บอลไหม
ไม่เล่นเลยฮะ
อ่า
ครับ
ตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรถึงไปอยู่แถวประตูน้ำ
เออคุณพ่อคุณแม่จะเล่าไปมันก็คือตำนานพ่อแม่เลิกกันเล็กๆเลิกกันฮะ
อ๋อเหรออืม
เพอเราเราเราโชคดีอย่างเราเรียนโรงเรียนวัด
อืม
นะครับก่อนที่เข้ามาเป็นนักกีฬาเนี่ยแล้วผมเรียกว่าเล่นกีฬาตั้งแต่ปสามเลย
อืม
ปสามปสี่ปห้าปหก
ทำไมถึงชอบเล่นกีฬา
อืมเห็นแล้วมันมันชอบมันมีความสุขดีฮะสมัยก่อน
อืมอืมอืมกีฬาชนิดแรกที่เล่นนี่วอลเลย์บอลเลยไหม
ใช่ครับวอลเลย์บอลโดยกำเนิดเลยฮะ
ครูคนแรกที่สอนแซมเล่นวอลเลย์บอลคือใครยังจำได้ไหมฮะ
ครับต้องขอขอบคุณดรวีรพงษ์บางเท่าไม้
นี่เป็น นี่เป็นอดีต
ปรมาจารย์ผมเลยฮะ
นี่เป็นอดีตนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยมือตบมือฉมังเลยแล้วก็เจ้าเบสิกเลยนะคนนี้อืม
ใช่เลยครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อาจารย์เขามาเจอเราได้ยังไงเราไปเจออาจารย์ได้ยังไง
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเรียกว่าเราก้นกุฏิของกกทสมัยก่อนเป็นเข้ามาเป็นสมาชิก
อืม
นะครับก็มาเล่นๆนะครับสมัยก่อนก็มีอาจารย์สมบัติคุณพระกรหรือพี่เบิร์
อืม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 
อาจารย์ธรรมนทองสง
อืม
นะครับแล้วเราก็มาซ้อมทุกวันทุกวันเกิดความชอบอาจารย์มีเห็นว่าเฮ้ยมีฝีมือนะลองเข้ามาเล่นในทีมกกท
อืม
นะครับก็เลยเข้ามาเล่น นะครับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันฮะ
ตอนมารวมทีมกับเพื่อนๆแล้วแล้วแล้วมีโอกาสได้ลงแข่งขันในนามของกกทตอนนั้นไปสร้างชื่ออะไรให้กกทบ้าง
ครับ กกทตอนนั้นใช้สปอนเซอร์ซิปต้าลิโพจำได้แม่นใส่เสื้อสีขาว
อืม อืมอืมอืม
อาจารย์นูนเป็นโค้ช
อืม
แข่งที่รู้สึกว่าที่เสาชิงช้า
ของกรุงเทพมหานครนี่แหละอ่า
ใช่ครับสมัยก่อนนะสมัยก่อนฮะ
เป็นไงบ้างผลงานของทีม
ชนะครับชนะครับ
แล้วฮะ
ชนะครับ
โอ้มันเริ่มที่จะมีแมตช์การแข่งขันที่ใหญ่ขึ้นก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆยังไงบ้าง
ครับทีนี้เมื่อกกทเราเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาเล่นที่กกทแล้วทีนี้ชีวิตก็ผักมันก็
อืม
หักเหไป
ยังไง
ไปเข้าทหาร ทหารอากาศ
หมายความว่าไปเล่นให้สโมสรทหารอากาศเลยโค้ชคนที่ดึงไปอยู่ทหารอากาศคือใคร
ใช่ครับ ครับปัจจุบันนี้ท่านนาวากาศเอกชูเกียรติไทยใหญ่ถือว่าเป็นโค้ชคนที่สองของผม
นี่ก็โค้ชทีมชาติระดับตำนานเลยเหมือนกันสร้างนักวอลเลย์บอลทีมชายมาแบบโอ้โหกระชอนเลยครับ
ทีมชาติ ใช่ครับ มากมายใช่ครับใช่ฮะครับ
ดึงไปทหารอากาศไปปรับตัวกับทีมทหารอากาศยังไง
ทีนี้ก่อนที่เข้าอากาศเนี่ยให้เราสอบนักเรียนจ่า เริ่มมาเป็นเข้าโรงเรียนจ่าแล้ว
เออ ไปอยู่ที่นั่นก็ไปทำชื่อเสียงให้กับสโมสรทหารอากาศ
ใช่ครับ
คว้าแชมป์มามากมายเลย
ครับใช่ครับ
ครับทีนี้ชีวิตของเรามันจะต้องก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬา นักเรียนไทยเยาวชนทีมชาติมาอย่างไง
ครับ ครับ สมัยก่อนมันมีเยาวชน
อ่าประมาณ
เยาวชนอาเซียน
ครับ
อย่างเงี้ยฮะแล้วก็อายุไม่เกินยี่สิบเมื่อถ้าจำได้นะฮะ
อืม
เราก็เป็นไปเล่นเยาวชน
ครับ
จำได้ว่าเยาวชนอาเซียนที่ฟิลิปปินส์
ครับ
ปีนั้นชิงกับฟิลิปปินส์
ครับ
มันมันเกมแค่สิบห้าเขานำเราไปสิบสี่เราเจ็ดแล้ว
ครับ อืม อืม
ผู้ใหญ่เดินออกสนามหมดแล้ว
ที่ไหนได้
ที่ไหนแล้วมันพลิกกลับมาฮะเป็นสิบสี่เท่าไอ้เราก็ยังงงเลยเรียกว่าร่างกายหมดแล้วฮะแต่คงจะคิวกินหมดแล้ว
ครับ ครับ
คุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยอีกนิดเดียวว่ะนิดเดียวว่ะ
อ่าอ่าอ่า
จนสิบสี่เท่าเราเราชนะฟิลิปปินส์ได้
แล้วหลังจากแมตช์นั้นไปต่อรายการอะไร
แบบนั้นไปต่อก็มีโอ้มีเยอะฮะสมัยตั้งสมัยก่อนมีถ้วยกอแสงทิพย์โอเพ่น
อืม
ถ้วยกอชิงแชมป์ประเทศไทยแล้วก็มีกีฬามหาลัยอาเซียน
ครับ อืม
แล้วก็มีกีฬาแห่งชาติ
ครับ
แล้วก็มีกีฬาฉลองประเทศมาเลเซีย
ฮะ
เยอะแยะมากเลยสมัยก่อนฮะ
ครับ ไปหมด
ไปหมดทุกรายการฮะ
ในนามทีมชาติไทยบ้างในนามสโมสรทหารอากาศบ้างคือแข่งจนหมดเลยจนสุดท้าย
ครับ
เป็นทีมชาติไทยชุดใหญ่
ครับ
ได้ยังไง
ถือว่าโชคดีนะฮะตอนนั้นเราเรียกว่าโอ้ตัวเซตเยอะมากสมัยก่อนช่วงนั้นโค้ชโค้ชญี่ปุ่นมานะครับเผอิญเพื่อนที่เสียชีวิตไปอู๊ดเนี่ยเขาทนซ้อมหนักไม่ไหว
ครับ ฮะ คือแมตช์นั้นเป็นแมตช์เตรียมที่จะแข่งขันซีเกมครั้งที่สิบสาม
ใช่ครับ
ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
เพราะว่าแมตช์นั้นเขาบอกว่ายังไงต้องได้แชมป์เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยซีเกมไม่ได้แชมป์มา ยี่สิบ ปีแล้ว
ใช่
โค้ชญี่ปุ่นมายังไงต้องได้ให้ได้แชมป์
ครับ
นะครับแล้วเขาก็เรียกเราเข้าไปเสริมทีม
อืมอ่ะพอการแข่งขันมาถึงผมจำได้ปีนั้นแข่งขันที่นี่แหละ
ครับ ใช่ <laughs> จำได้
อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
ใช่ครับ
สนามแทบระเบิดเลยนะ
ใช่ครับ
ชิงกับอินโดนีเซียคู่ปรับตลอดกาล
อินโดนีเซีย ใช่ครับ
แล้วก็พอรู้ว่าไทยชนะอินโดได้เป็นการคว้าแชมป์
ครับ
ครั้งแรกในซีเกมของทีมชาย
ใช่ครับรอบยี่สิบปีเลยฮะ
ในรอบยี่สิบ ปีเลยแบบมันมันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหแบบมันยิ่งใหญ่มากเลยนะฮะ
ครับ ครับ
เสร็จจากซีเกมแมตช์นั้นแล้วไปต่อที่รายการอะไร
ซีเกมตอนนั้นได้แชมป์แล้วปีซีเกมอีกสองปีที่อินโดนีเซีย
อืม อืม
ช่วงนั้นเราก็เริ่มอิ่มแล้วนะฮะ
ทำไมอะฮะ
มันมันมันได้แชมป์เราเป้าหมายแล้วคือแชมป์พอแล้วฮะ ในชีวิตตอนนั้นพอแล้วฮะ
อ๋อครับ ครับ
เริ่มมันเริ่มเบื่อแล้วเราเริ่มจะหันเหไปทำธุรกิจอย่างอื่นแล้ว
อื
ช่วงนั้นฮะก็เลยเริ่มถอยตัวออก
มอืม แต่ว่าก็บรรจุเป็นข้าราชการของกองทัพอากาศเรียบร้อยแล้ว
อยู่ฮะอยู่เหมือนเดิม ใช่ครับ
นะครับกำลังคุยกันสนุกเลยนะฮะเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งก่อน
ครับ ครับ
เดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับมาดูนะครับว่า ชีวิตการเป็นนักกีฬาโดยเฉพาะมือเซตนะครับที่คว้าแชมป์มามากมายเหลือเกินสุดท้ายต้องมารับราชการเป็นนายทหารอากาศประสบความสำเร็จกับอาชีพนี้ขนาดไหนสักครู่กลับมาคุยกันครับอืม
กีฬาแห่งชาติที่ภูเก็ตนั่นแหละคือแมตช์แรกที่ได้ได้แชมป์เราก็ภูมิใจขนาดหนึ่งประทับใจที่สุดคือซีเกมบ้านเรา
ที่เราได้แชมป์ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนี่แหละ
ได้แชมป์ที่ ใช่ครับที่นี่แหละฮะ
แล้วก็เป็นแชมป์ที่เรารอคอยมาถึง ยี่สิบปี
ใช่ครับ
Hall of Fame สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด เจเล่บิวตี้เลมอนวิตามินซีสูง ริตานูตราโคลจอยเติมความสามารถให้ใช้ชีวิตทุกการเคลื่อนไหว ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารบ้านของคนไทย มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงที่สองนะครับช่วง Hall of Fame เมื่อสักครู่นี้คุยสนุกมากๆเลยนะครับกับเรืออากาศตรีชวนินทร์
ครับ
พันเลิศชวลิตนะครับซึ่งเป็นนักวอลเลย์บอลมือเซตทีมชาติไทยเจ้าของเหรียญทองซีเกม พูดถึงการแข่งขันวอลเลย์บอล ในประเภท indoor แล้วมันยังมี outdoor
ใช่ครับ
ชายหาด ยังมีถ้วยกอ ยังมีแมตช์การแข่งขันอีกมากมายเลยอยากให้เล่าให้ฟังว่าการไปร่วมการแข่งขันในระดับนานาชาติที่ต่างประเทศเป็นยังไงบ้าง
ใช่ฮะ ครับ ครับสมัยก่อนเอ่อเรียกว่าวอลเลย์บอลชายหาดบ้านเรายังยังไม่ฮิต
ครับ บุกเบิกเลย
บุกเบิกหรือรุ่นแรกเลยนะครับสมัยก่อนไปแข่งเนี่ยสี่คน
อืมอืม ครับ
นะครับจำได้ว่าไปที่ที่ที่จีน
ครับ
เจอจีนเปิดสนามโอ้โหเล่นไม่ถูกเลยฮะ
โดนตบหัวขาดเลย
<laughs> เขาสูงมากแล้วเราไม่เคยเล่นชายหาดกันด้วยสุดท้ายก็สู้เขาไม่ได้
อือฮึ
นะครับเรียกว่าทั้งที่ที่จีนฮ่องกงมาเก๊าเกาลูน
ไปมาหมดเลย
สุดท้าย ไปหมดแล้วสุดท้ายจบที่ปีนัง
อ่าฮะ
ชิงกับอินโดนีเซีย
อ้าว
<laughs> ไปเจออินโด
แมทชิ่งเป็นไงบ้าง
เราชนะอินโดครับ
อ่าอ่า
จำได้ว่าที่ที่ปีนังเนี่ยบนห้างนะครับเราโฆษณากางเกงยีนลีคูเปอร์สมัยก่อน
ลีคูเปอร์ป้ายสีแดงๆเนี่ยนะอ่า
ใช่ครับเราเรารุ่นแรกเลยฮะเขาให้นักกีฬาไทยเนี่ยเดินโชว์บนห้าง
ว้าว อ่า
ใส่กางเกงลีคูเปอร์
โอ้
ก็ให้เราแจกเขาให้เราใส่
ครับครับครับ
ถือว่าโชคดีมากเลย
<laughs> เป็นนายแบบไปแล้ว
<laughs> ไม่ได้แบบว่า
ได้ค่าตัวอีกก็
ไม่ได้
<laughs> นอกเหนือจากการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดแล้วยังมีแมตช์การแข่งขันในระดับถ้วยกอ
ครับ ครับ
ระดับการแข่งขันภายในประเทศอีกหลายรายการ
ใช่ครับ
นะ
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย ถ้วยกรเนี่ยจะมีไม่กี่ทีมฮะ
ฮะ
มีทหารอากาศมีทหารบกทหารเรือ
แล้วก็แบงก์กรุงเทพ
ตำรวจแบงก์กรุงเทพ
มีกสิกรมาตอนหลังๆนิดนึงอ่าอืม
กสิกร ใช่ครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยทหารอากาศถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งและ
ถูก
ทบอันดับสอง
ครับ
นะครับก็แข่งชิงไปชิงกันมาอยู่เนี่ย
ฮะ
เรียกว่าเราชนะถ้วยกรเนี่ยเป็นสิบสิบปีได้แชมป์ สิบสิบปีเลยนะฮะ
ครับครับ
ซึ่งสมัยก่อนทอน่ากลัวมาก
เอ่อแซมคิดว่าแซมได้อะไรจากกีฬาชนิดนี้
จริงๆแล้วได้ได้อนาคต
อืม
ระดับแรกได้อนาคต
อืมอืม
ได้เพื่อน
ครับ
ได้ได้รู้จักคนหลายๆคนหลายวงการ
ครับ
นะครับเป็นสิ่งที่เราค้นค้นหาทั้งชีวิตนะครับได้มิตรที่ดีนะครับได้เพื่อนที่ดีที่สำคัญคือให้เรามีน้ำใจเป็นนักกีฬา
อืม ครับ ครับ
ครับ
ชีวิตการเป็นนักกีฬาของแซมเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะต้องมีแมตช์ที่เราเป็นแมตช์แห่งความทรงจำแมตช์แห่งความประทับใจคิดว่าชอบแมตช์ไหนรายการไหนมากที่สุด
รู้สึกว่ามีหลายแมตช์นะฮะ
อืม
กีฬาแห่งชาติที่ภูเก็ตนั่นแหละคือแมตช์แรกที่ได้ได้แชมป์อาจารย์วีเป็นโค้ชเราก็ภูมิใจขนาดหนึ่ง
อืม
แล้วมายิ่งมาเจอแข่งเยาวชนอาเซียนที่ฟิลิปปินส์
อืม
ก็ประทับใจ
อืม
สุดท้ายประทับใจที่สุดคือซีเกมบ้านเรา
ที่เราได้แชมป์ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนี่แหละ
ได้แชมป์ปีใช่ครับที่นี่แหละฮะ
แล้วก็เป็นแชมป์ที่เรารอคอยมาถึง ยี่สิบปี
<laughs> ใช่ครับ
นะครับทีนี้ชีวิตการเป็นนักกีฬาแน่นอนที่สุดว่าวันหนึ่งมันจะต้องมีวันที่เราจะต้องเลิกเล่น
ครับ
ที่ตัดสินใจเลิกเล่น แต่ว่าก่อนจะเลิกเล่นเห็นบอกว่าไปร่วมการแข่งขันระดับเอเชียนเกม
ครับใช่ครับ
ที่เกาหลีใต้
เกาหลีใต้ครับใช่ครับ
โซลใช่ไหมฮะ
ใช่ครับโซ
ปีนั้นเป็นไงบ้าง
ก็ได้ที่เก้าฮะ
อืม
ซึ่งซึ่งเรามองว่าสมัยก่อนเอเชียนเกมเนี่ยเราไม่มีทางสู้ก็ได้ฮะ
ใหญ่ ใหญ่มาก
โอ้โหมันตัวสองเมตรกว่า
จีน ญี่ปุ่น เกาหลี
ของเราสูงสุดคือหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเจ้าออสเกียรติพงศ์สูงที่สุดแล้วสมัยก่อน
ตอนนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับสูงที่สุดแล้ว
ครับ เดี๋ยวนี้เด็กเรามีสองเมตรกว่านะ
สองเมตรกว่าแล้วฮะ
อยู่ทีมทหารอากาศนี่แหละ
หาอากาศเยอะมากตอนนี้ฮะเยอะมากๆเลย
<laughs> ครับ ครับ แน่นอนที่สุดผมว่าเรื่องของการแข่งขัน พอวันที่เราตัดสินใจว่าเราจะเลิกเล่นละตอนนั้นคิดยังไง
ครับ คิดว่าเราอิ่มตัวแล้วฮะ
อืม
ถามว่าเลิกหายจากวงการไม่นะฮะทุกปัจจุบันนี้ทุกวันนี้ก็ดูดูนักกีฬาที่ซ้อมอยู่ที่ทอ
ครับ ครับ
นะครับก็ไปช่วยสอนช่วยแนะ
อืม
น้องๆเด็กๆใหม่ที่กำลังขึ้นมา
ครับ
เช่นอย่างหลายๆคนเช่นเจ้ายามินน่ะสูงๆดำๆนั่นแหละฮะ
ครับยามิน
นั่นแหละเป็นเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์มากสมัยก่อนเจ้ากรมเก่าบอกว่าเฮ้ยไอ้น้องคนเนี้ยทำงานยังวะยังเลยครับท่านครับเอามันเข้ามาให้ได้นะ ไอ้ยามินนี่แหละฮะเป็นเด็กสร้างของโค้ชยุ่นเขานั่นแหละฮะ
ครับ อ่า โค้ชยุ่นเขา
จนปัจจุบันนี้
ครับ
เก่งมาก
ครับ ครับ อนาคตของนักวอลเลย์บอล ในยุคปัจจุบัน
ครับ
กับยุคแซมเนี่ย แซมคิดว่ามันต่างกันขนาดไหน แน่นอนที่สุด รุ่นคุณเนี่ยไม่มีเงินอัดฉีดเดี๋ยวนี้เขาเหรียญละสองแสน
ไม่มีฮะ
ไปไกลเลยนะฮะ
ครับ
โอเอเชียนเกมอีกไม่รู้เท่าไหร่นะครับ แซมคิดว่าไงฮะ
คิดว่าถ้าเราเกิดในยุคนี้นะผมว่ารวยฮะ
อืม
แม้กระทั่งแข่งกันลีกเนี่ยโอ้ค่าตัวเป็นล้านเลยนะ
<laughs> ฮะ ใช่ไหม
แต่ละคนเนี่ย
ยุค ยุคที่แซมเล่นนี่ไม่มีลีกนะตอนนั้นอย่างมากก็คือถ้วยกอถ้วยขอถ้วยคอ
ไม่มีลีกครับ ใช่ครับแค่นั้นเองฮะ
กีฬาแห่งชาติ ชิงแชมป์ประเทศไทย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ปีนึงแข่งอยู่ไม่กี่แมตช์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แซมคิดว่าอนาคตของลีกวอลเลย์บอลในประเทศไทยเราจะไปพัฒนาเทียบเท่ากับต่างประเทศได้ไหม
สำหรับผมมองนะเอ่อน่าจะพัฒนาขึ้นกว่านี้เพราะว่าลีกเรามองดูก็ทีมเท่าเดิม นักกีฬาก็เหมือนเดิม
อืม
ถามว่าในมอง นักกีฬาของผมเนี่ยอยากให้ให้ทีมเยอะๆให้เป็นลีกแบบมืออาชีพเหมือนต่างประเทศ
ครับ อืม ครับ
นะครับอยากให้พัฒนาให้ไกลกว่านี้ฮะ
ครับ กำลังคุยสนุกเลยนะครับ แต่ว่าขอพักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับ มาดูว่าอดีตนักกีฬาวอลเลย์บอลมือเซตคนเก่งคนนี้ ปัจจุบันนอกเหนือจากอาชีพราชการแล้ว ยังมีอาชีพเสริมที่ทำรายได้ได้ยอดเยี่ยม แต่ว่าไม่กระทบกับเวลาในการทำราชการนะครับ สักครู่กลับมาคุยกันครับ
ให้คิดว่าอยากทำอะไรก็แล้วแต่ให้มีความตั้งใจ
ครับ
แล้วมุ่งมั่นกับตัวเองให้ได้นะครับทำให้เต็มที่เหมือนเราเป็นนักกีฬานี่แหละครับรู้หน้าที่ตัวเอง
ครับ อืมอืมอืม
ผมเชื่อว่าถ้าเด็กปัจจุบันนี้ทำได้จะดีสำหรับตัวเขาในอนาคต
To Beyond สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด เจเล่บิวตี้เลมอนวิตามินซีสูง ริตานูตราโคลจอยเติมความสามารถให้ใช้ชีวิตทุกการเคลื่อนไหว ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารบ้านของคนไทย มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม Silver Sport by Eureka กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงสุดท้ายนะครับช่วง To Beyond เมื่อสักครู่นี้คุยกับแซมแล้วผมมีความรู้สึกว่าชีวิตการเป็นนักกีฬาของคุณเนี่ยประสบการณ์ในการเล่น
ครับ
ในต่างประเทศกับในประเทศเนี่ยค่อนข้างโชคโชนมากเลย สุดท้ายพอเรามีอาชีพมีการงานต้องบอกว่าต้องขอบคุณสโมสรทหารอากาศ
ใช่ครับ
ที่ได้ให้งานกับเราทำ
ครับ
ฮะเริ่มไต่มาตั้งแต่ยังไงบ้าง
แรกๆเลยเข้ามาตั้งแต่นักนักเรียนข้าราชการกลาโหมปีสองห้า
ครับ ครับ
นะครับก็ไล่ไปตั้งแต่ติดจ่าอากาศตรีจ่าอากาศโทจ่าอากาศเอกพันจ่าอากาศตรีพันจ่าอากาศโทพันจ่าอากาศเอก
ไล่มาเรื่อย
ไล่มาแล้วจนถึงปัจจุบันนี้เรืออากาศตรี
ฮะพูดถึงการทำงานปัจจุบันนี้หน้าที่ที่รับผิดชอบในกองทัพอากาศทำอะไรฮะ
ครับ ครับตอนนี้ก็อยู่แผนกฝึกแข่งขันกีฬา
อืม
นะครับดูเรื่องกีฬา
ได้ใช้วิชาชีพของการเป็นนักกีฬา วอลเลย์บอลของเราเนี่ย ประยุกต์ใช้กับการทำงานยังไงบ้าง
คือเราได้เปรียบฮะคือเราเป็นนักกีฬาคนรู้จักเราเยอะทีนี้หน่วยข้างเคียงเนี่ยพอเราขอความร่วมมือ
อืม ครับ อืม
น้องๆหรือหลายๆท่านก็ให้ตอบสนองได้ดีมาก
ครับการเรียนเห็นบอกว่า จบระดับ
ปริญญาตรีฮะ
ที่
วิทยาลัยครูพระนคร
สาเหตุที่ไปเรียนที่นั่นเพราะว่าวิทยาลัยครูพระนครสนับสนุนวอลเลย์บอลมาก
ใช่ครับ
เอาคุณไปเล่น
ใช่ครับ
แล้วก็ไปสร้างชื่อเสียงให้กับ
วิทยาลัยครูใช่ครับก่อนปริญญาตรีต้องขอขอบคุณ
วิทยาลัยครู
ท่านดรประเวศรัตนเพียร ท่านเป็นเจ้านายผมอะ
อ๋อ ครับครับ
ผมจบที่อนุปริญญาที่ท่านฮะ สองปี
อาแบกก่อน
อาแบกครับ
ครับ
หลังจากได้วุฒิแล้วก็มาต่อวิทยาลัยครูพระนครอีกสองปีภาคค่ำจนจบปริญญาตรีครับ
อืมอืม อืม กองทัพอากาศเนี่ยผมมองว่าเป็นเป็นหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนนักกีฬามากจริงๆมีอะไรจะขอบคุณกองทัพอากาศบ้าง
ครับ ใช่ครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้บัญชาผบ.ที่ผ่านมาหลายๆท่านนะครับจนถึงปัจจุบันนี้
ครับ อืม
ซึ่งท่านให้ความอนุเคราะห์นักกีฬา
ครับ
ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการกองการกีฬาปัจจุบันนี้นะครับผอ.
อืม
ไตรรัตน์นะครับเจ้ากรมสวัสดิการทหารอากาศปัจจุบันนี้ท่านพลอากาศตรีอนันต์เดชพร
ครับ ครับ
รองเจ้ากรมนะครับแล้วก็เสนาธิการสวัสดิการทหารอากาศ
ครับ
ซึ่งท่านดูแลกีฬานะครับทั้งกองทัพเป็นอย่างดีครับ
อืม ครับทีนี้ผมถามอย่างนี้ฮะผมถามว่าแน่นอนที่สุดเราตัดสินใจ รับราชการแล้ว
ครับ
แล้วอะไรที่ทำให้คิดว่าเราควรจะมีอาชีพเสริมอย่างอื่นเพิ่มมากขึ้น
ครับจริงๆแล้วย้อนไปประมาณสิบปีที่แล้ว
ครับ
เราเป็นนักกีฬาด้วยเราเราเล่นด้วยเราเราเราหาอะไรที่เราชอบ
อืม ครับ
เช่นอาหารเสริมพวกนี้เพราะเราต้องมีอาหารเสริมให้ร่างกายตัวเรา
อ๋อ แซมสนใจเรื่องนี้อยู่แล้วอืมอืมอืม
ใช่ครับ ทีนี้ก็ทำมาเรื่อยๆอาหารเสริมเป็นที่ปรึกษา
ครับ ครับ
นะครับหลายๆบริษัทแล้วก็ทำตัวเลขให้กับบริษัท
ครับ อืมอืมอืม
อาหารเสริมเป็นร้อยๆล้านมาแล้วครับ
ครับ
แล้วก็ได้ท่องเที่ยวด้วย
อ๋อ ปัจจุบันนี้ดูแลให้กับบริษัทอะไรอยู่
ไอบอส Entertrainment ครับไอบอส
เขาทำเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ผลิตอาหารเสริมนะครับนำนำขายต่างประเทศและในประเทศไทยครับ
อืม ครับ ครับ พูดถึงชีวิตครอบครัวตอนนี้เห็นบอกว่าแต่งงานแล้วมีลูกชายสองคน
สองคนครับ
สองคนนี้มีใครมีแววจะเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลไหมฮะ
มีคนเล็กนี่แหละน้องออดี้เนี่ยแหละฮะ
อืม อ่าฮะ
สามขวบเจ็ดเดือนแล้วฮะ
เห็นกำลังวิ่งซนเลยนะฮะ
น่ารัก
ชอบไหมชอบกีฬาวอลเลย์บอลใช่ไหม
ชอบ ชอบชอบฮะ
หรือชอบฟุตบอล
ทั้งสองอย่างเลยฮะ
อ่าครับผม ทีนี้มันย้อนกลับไปนิดนึงย้อนตรงที่ว่าตอนสมัยแซมเด็กๆเนี่ยแซมเป็นเด็กที่ต้องบอกว่าครอบครัวอาจจะไม่สมบูรณ์
ครับ ครับ
แซมบอกเด็กๆและเยาวชนได้เลยไหมครับว่าการที่เราเป็นคนดีได้ปัจจุบันนี้เป็นเพราะเนื่องจากว่าเราใช้กีฬาเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่ง
ครับ ครับจริงๆแล้วเรียกว่าจะพูดไปก็เหมือนนิยาย
ครับ
เราเกิดมาจากพ่อแม่เลิกกัน
อืม
ทีนี้เราเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬา
ครับ
นะครับอยากฝากน้องๆให้คิดว่าอยากทำอะไรก็แล้วแต่ให้มีความตั้งใจ
ครับ
แล้วมุ่งมั่นกับตัวเองให้ได้นะครับ
ฮะ
สำเร็จหรือไม่สำเร็จไม่เป็นไรทำให้เต็มที่นะครับเพื่อตัวเราในอนาคตเหมือนเราเป็นนักกีฬานี่แหละครับรู้หน้าที่ตัวเอง
ครับ อืมอืมอืม
ผมเชื่อว่าถ้าเด็กปัจจุบันนี้ทำได้จะดีสำหรับตัวเขาในอนาคต
ครับ สุดท้ายนี้อยากให้แซมขอบคุณแฟนกีฬาชาวไทยยุคที่สมัยที่คุณเป็นนักกีฬาทีมชาติ แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยการคว้าเหรียญทองในการแข่งขันซีเกม ผมเชื่อว่าหลายคนยังจำได้จำรัสสาแหรกทอง
แรกทอง ครับ
ขอบคุณแฟนกีฬาครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ น้องๆเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนซึ่งชอบทานอาหารอากาศนะครับแล้วก็ขอขอบคุณเป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับก็หวังว่าคงให้ประชาชนทุกคนและน้องๆนะครับรักทีมทหารอากาศวอลเลย์บอลนะครับ รุ่นนี้ต่อๆไปในอนาคตขอขอบคุณครับ
ครับผมเองจะคอยติดตามต่อไปนะฮะว่าเจ้าลูกชายตัวน้อยของแซมนะฮะ
ครับ
จะโตขึ้นมาเป็นนักกีฬาที่เก่งกาจเหมือนพ่อหรือเปล่า สุดท้ายนี้นะครับทางรายการมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆที่จะมอบให้นะครับเป็นเสื้อสวยๆจากยูเรกานำไปสกรีนด้านหลังว่า Sport Talk The Hero นั่นหมายความว่าแซมเป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนกีฬาชาวไทยนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็เป็นฮีโร่ของรายการเราด้วย
ครับ
ชอบอาหารผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอยู่แล้วคงจะมีหลายตัวนะครับทดสอบตัวนี้ไปบ้างนะฮะเป็น
ครับ
ริตานุตราคอลจอย
ครับ
นะครับ เติมความสามารถให้ใช้ชีวิตได้ทุกการเคลื่อนไหวนะครับนี่เหมาะสำหรับนักกีฬาเลยนะครับใครบาดเจ็บข้อหัวเข่าหัวไหล่หลังดูแลได้นะครับสุดท้ายนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณที่แซมวันนี้สละเวลามาสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชนเราจะติดตามนะครับผลงานของแซมต่อไปนะครับว่าเกษียณแล้วจะเป็นเถ้าแก่ใหญ่
ขอบคุณครับ ครับ
<laughs> ในเครือข่ายอาหารเสริมหรือเปล่าวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ขอขอบคุณเรืออากาศตรีชวนินทร์ พันเลิศชวลิตสุดยอดนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยแชมป์ซีเกมหนึ่งสมัยซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติและนำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยจะคอยเป็นกำลังใจและติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป ต้องยอมรับนะครับว่าเรืออากาศตรีแซมนั้นนอกเหนือจากความสามารถในเชิงการเป็นนักกีฬาแล้วก็ประสบความสำเร็จในการรับราชการแล้ว หัวและก็สมองในการที่จะพัฒนาอาชีพของตัวเองไปอีกอาชีพหนึ่งก็ถือว่ายอดเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าน่าเสียดายวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี น้ำมันพืชตราองุ่น เจเล่บิวตี้ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ริตานูตราคอลจอย มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติทิพยประกันภัย การกีฬาแห่งประเทศไทย สบู่สมุนไพรอิงอ่อน พรีเมียร์ตะกร้อไทย ตรีนิธิคาส ซิลเวอร์สปอร์ตบายยูเรกา และสถานที่ถ่ายทำพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย สำหรับแฟนๆรายการที่ต้องการติดตามชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถที่จะเข้าไปกดไลค์และติดตามชมทางแฟนเพจที่ปรากฏขึ้นหน้าจอขณะนี้นะครับสัปดาห์หน้าเรายังมีนักกีฬาทีมชาติไทยอีกหลายคนที่จะเข้ามาพูดคุยกันในรายการลาไปก่อนพบกันใหม่เป็นประจำทุกวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีทางททบห้า เอช ดี วัน สวัสดีครับ
พอสี่เมตรหกก็เริ่มเป็นสี่เมตรเจ็ดสี่เมตรแปดแล้วก็ไล่ไปทีละสิบเซนเราได้เปรียบมาตลอดแต่วันนั้นเรา
อืม อืม
ยังคิดว่าอยู่ให้ผ่านขั้นนี้แล้วค่อยเสี่ยง
อ๋อ
เพื่อสู้กันในขั้นที่สูงขึ้นแต่วันนั้นเราติดทีสามซะก่อนเราเลยไม่ได้ใช้ไม้ที่เราเตรียมไว้
อ๋ออ๋ออ๋อ อืม รู้สึกเสียดายไหม
โอ้เสียดายมากคิดว่า เพราะสุดนั้นเราคิดเราแชมป์ ถ้าพลาดในครั้งนั้นต่อไปเราไหลแน่นอนไหลไหลแน่นอนว่าสิ่งน่าจะโคโดดได้ดีกว่านี้อีก
ครับ